สวัสดีพี่น้อง เบิ่งคลิปเขากินแล้วเป็นตาแซ่บ คลิปคนจีนเขาเจ้ากินเส้นใส่กับน้ำซอสนั่นนะ แม่น้อยเห็นแม่น้อยก็เลยอยากกินนำ อันนี้เส้นบุกนะคะ เพิ่งเอาออกมา เดี๋ยวจะทำการล้างแล้วก็จะลวกเนาะ เดี๋ยวล้างก่อน ลวกสิคะ จะรออะไร เห็นเขากินแล้วเลยอยากกิน เราก็ต้องทำ เส้นบุก กินได้เยอะตามต้องการ เพราะมันจะไม่อ้วน มันมีแต่ไฟเบอร์นะจ๊ะ นี่เตรียมแล้ว แตนแตนแตน แตนแตน คุณ เพิ่นอยากตามเขา ลวกก่อนพี่น้อง เส้นก็ตัดแล้วเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเฮ็ดแบบฮ้อนๆ เลย มันจั่งสิแซ่บ เทน้ำออกแล้วจวดเลย จวดเลย เส้นใส่ลงไปแล้ว เขย่า เขย่า เขย่าค่ะ จวดจ้ะ จวด ใส่เข้าไปสิคะ น้ำซุป น้ำซอส บ่แม่นน้ำซุป เห็นเขากินเป็นตาแซ่บฮ้าย แพงอยู่เด้ ขวดหนึ่ง 60 โครนพุ้นพี่น้อง แต่เฮาก็อยากกินมาม่าเขา เฮาก็บ่กล้ากินเนาะ เพราะว่าเฮาอยากลดความอ้วน เฮาก็ต้องกินเส้นบุกนี่แหละ บ่แซ่บมันจะค่าหยังนะพี่น้อง ซอสเขามันอลังการอยู่แล้ว เฮาก็จะเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก นี่เลย สาหร่าย สาหร่ายแน่นๆ พริกทอดรสต้มยำสิคะ จุมาก เดี๋ยวก่อน พริกทอดรสต้มยำค่ะ เปิดก่อนพี่น้อง จั๊วะบ่พี่น้อง จั๊วะบ่ บ่หลายอย่างห้าง เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะ เดี๋ยวมันจะไม่แซ่บนะ มาดูกันเลยจ้ะ เส้นบุกคลุกพริกของเรา มันต้องแซ่บสิคะ ทำเองนักเลงพอ ซอสเขาเพียบพุ้นนะ อุปกรณ์เสริม ปะ กินตอนฮ้อนๆ อุ่นๆ พี่น้อง มันจะได้จวดจ๊าดฟาดบึ้ม มันจะจวดไหม อุ้ย อลังการโพดโพ ถือกินแต่อันน้ำซอสเนี่ยก็จวดแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สมอยาก ใส่พริกทอดเข้าไปนำ พริกทอดรสต้มยำ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดหอมเครื่องเทศ แซ่บแซ่บแซ่บ หอมดีของขอนแก่นค่ะ อยากกินคือเขา ดูดเส้นบ่เป็นคือเขาดอกพี่น้อง เฮ็ดหลายเทื่อแล้วสมัครกับเกือบตาย เผ็ดเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ากันนี่ก็เส้นบุกเข้ากันอยู่ ซอสเขานี่เด็ดขาดเนาะ เข้มข้น แม่น้อยว่าสีดำแซ่บกว่าสีแดง สีแดงคูณสี่ แม่น้อยว่ามันเค็ม สะใจสมใจมึงแล้วหรือยัง เห็นในเฟซบุ๊กพี่น้อง คลิปคนจีน เอาเส้นคลุกซอส กินกับผัก กินกับพะโล้หมูสามชั้น ดูดเส้นอยู่จวบจวบอยู่ จะแซ่บให้ มึงเด้อบ่ะ สิซื้อมาเฮ็ดกินนำก้นเขาก็น่าว่าซั่น แซ่บจนแซ่บ พริกก็แซ่บเพราะพริกเนี่ย เข้มข้น รสต้มยำหอมเครื่องเทศ ซื้อจากขอนแก่น คนขอนแก่น ซื้อในเพจ ซื้อที่แม่น้อยสั่งของจากเฟซบุ๊กอะล่ะ อ้าย แซ่บ ผู้ใดกินบ่ไห้ยอมวะ ซอสเกาหลีนี่ นะ อย่าว่าแต่ไห้ จนน้ำมูกไหลค่ะ หมดคือเก่าพี่น้อง ขอเล็มหลังไมค์พี่น้อง บ๊ายบาย เผ็ดเผ็ดเผ็ดด้วยแล้วจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า แซ่บ